พื้นที่ตามมันมีอสูรตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นหมาป่าตาเดียวอาศัยอยู่ที่นี่แถมน่าจะเป็นร่างที่กลายพันธุ์อีกด้วยหรือเปล่านะจอบอตอนที่แปด ความเดิมตอนที่แล้วก็ได้มีหมาป่าตาเดียวตื่นขึ้นซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นร่างที่พัฒนาซะด้วยประมาณว่าเหมือนจะตัวใหญ่กว่าแต่ก่อนนะฮะแล้วก็ได้ตัดมายังปัจจุบันณโรงเรียนเทียนหลานเซียวหาวก็แปลกใจฮะว่าทำไมช่วงนี้พระเอกมาเรียนสายแปลกๆเพราะว่าแต่ก่อนพระเอกไม่เคยมาเรียนสายเลยด้วยซ้ำอะฮะซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าไปปกป้องโลกมาซะงั้น <laughs> ไปปกป้องโลกหรือไปปกป้องอะไรไปหาตังค์ไม่ใช่หรือไงจากนั้นเซียวหาวก็ได้คุยเรื่องโจหมินฮะซึ่งเธอเนี่ยเหมือนจะทำทุกอย่างเพื่อให้พระเอกสนใจอะฮะพูดไม่ทันไรเธอก็ได้เดินมาหาพระเอกทันทีพอเธอเดินมาถึงเนี่ยก็ได้ถามพระเอกว่านายว่างหรือเปล่าคืนนี้ถามแปลกๆฮะซึ่งพระเอกก็ยังไม่ตอบอะไรได้คิดไปไกลเลยว่าเธอเนี่ยคงจะอยากขอบคุณในตอนที่ไปช่วยเธอจากอสูรในถ้ำประมาณว่าคิดว่าเธอเนี่ยชอบตัวเองแล้วอ่ะ <laughs> แล้วก็ยังคิดไปอีกว่าเธอน่าจะมาชวนฉันไปเดทแน่ๆเลยเราเองก็อายุน้อยอยู่เธอควรจะตั้งใจเรียนมากกว่าการหาแฟนนะพอคิดเสร็จพระเอกก็ตอบว่าว่างทันทีอะฮะเธอก็ได้บอกว่าเจอกันตอนเลิกเรียนนะซึ่งพอตัดไปยังสถานที่ที่นัดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับการเดทเลยสักนิดจะมีใครฟ้ามาเดทสภาพโรงงานร้างแบบนี้ <laughs> ไปก็แปลกแฮะซึ่งพอเธอมาถึงก็ได้อธิบายว่าที่ชวนมาในที่แห่งนี้เนี่ยก็เพื่อให้มาช่วยสืบว่าทำไมช่วงนี้มันมีแผ่นดินไหวแปลกๆเกิดขึ้นแถวนี้บ่อยมากซึ่งเธอก็ได้เล่าว่ายายของเธอนั้นพักอยู่แถวนี้ซึ่งเธอกลัวว่ายายของเธอเนี่ยจะเกิดอันตรายนั่นเองเพราะเธอบอกให้ยายย้ายออกไปแล้วแต่ยายก็ไม่ยอมออกเลยซึ่งพระเอกเนี่ยก็เหมือนจะเต็มใจช่วยเลยและพอพระเอกไปยังทางเข้าเนี่ยมันก็ได้มีกุญแจแล้วก็ ก็เหมือนจะเต็มใจช่วยเลย และพอพระเอก พระเอกเนี่ยก็เหมือนจะเต็มใจช่วยเลย แล้วพอพระเอกไปยังทางเข้าเนี่ยมันก็ได้มีกุญแจล็อกเอาไว้อยู่ ก็เลยปีนป่ายขึ้นข้างบน และเข้าทางหน้าต่างนั่นเอง ซึ่งพระเอกเนี่ยก็คิดว่าแผ่นดินไหวอาจจะเกิดจากฝีมือพวกอสูรแน่ๆเลย แถมน่าจะเป็นตัวใหญ่ซะด้วยที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้เนี่ย พอเดินมาเก๊กหล่อได้สักพักเนี่ยก็ตกใจโจหมินที่ได้ถีบประตูเข้ามา <laughs> แก้ตัวแป๊บแก้ตัวแป๊บจากนั้นพระเอกก็ได้หยิบถุงที่สามารถค้นหาร่องรอยของอสูรออกมาฮะซึ่งโจหมินก็ นายมีถุงนี้ได้ฉันได้ยินมาว่ามีแค่พวกสมาคมนักล่าเท่านั้นที่จะมีมันน่ะก็พี่เนี่ยแหละน้องเป็นสมาคมนักล่าน่ะ <laughs> ซึ่งทุกคนก็เหมือนจะยังไม่รู้นะฮะว่าพระเอกนั้นได้ปลอมตัวเข้าไปเป็นสมาคมนักล่าจากนั้นก็ได้เห็นร่องรอยเท้าอสูรขนาดใหญ่ตามที่พระเอกได้กล่าวไปอะฮะซึ่งก็คิดว่ามันอาจจะซ่อนตัวอยู่แถวนี้พูดไม่ทันไรมันก็ได้โผล่หัวขึ้นมาทันทีแถมยังคาบอาหารขึ้นมากินโชว์อีกด้วยทำไมต้องคาบขึ้นมากินโชว์ด้วยวะ <laughs> อย่าบอกนะว่าไม่เห็นโจหมินกับพระเอกเนี่ย <laughs> เหมือนหมาป่าจะแบบจมูกไม่ดีนะฮะซึ่งโจหมินเนี่ยก็บอกให้พระเอกออกไปทันทีฮะเพราะว่าหมาป่าตัวนี้มันไม่คล้ายกับตอนฝึกเลยเพราะมันมีรูปร่างที่ใหญ่และน่ากลัวกว่าตอนนั้นอีกพอพระเอกบอกขอดูท่าทีมันก่อนโจหมินก็ได้โทรแจ้งตำรวจซะงั้นฮะโดยการกระทำแบบนี้เสียงมันก็ดังอะฮะหมาป่าจึงรู้ตัวทันทีแค่เสียงโทรศัพท์ที่ดังมากเลยใช่ไหมพระเอกก็ไม่รออะฮะอุ้มโจหมินท่าเจ้าหญิงวิ่งหนีทันทีเลยแถมยังด่าโจหมินไปด้วยว่าเธอทำอะไรของเธอเนี่ยเสียงโทรศัพท์ของเธอมันดังนะจนทำให้หมาป่ารู้ตัวเลยเนี่ยเห็นไหมพอพระเอกมาถึงอีกฝั่งก็ได้รีบใช้เวทไฟเพื่อปิดทางทันทีแล้วก็ได้หลบหนีไปสักพักฮะพระเอกเนี่ยก็ได้บอกให้โจหมินเนี่ยไปบอกยายของเธอแล้วก็คนที่อาศัยอยู่แถวนี้ออกไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเพราะกลัวว่าจะได้รับอันตรายจากหมาป่าตัวนี้ที่หลุดไปได้ฮะเธอก็ได้รีบวิ่งไปทันทีเลยพอพระเอกอยู่ซึ่งซึ่งหน้ากับหมาป่าแล้วเนี่ยก็ได้งัดก่อเวทที่ได้รับมาจากสมาคมฮะปล่อยแสงแฟลชแต่ก็ไม่ได้ผลพระเอกก็ได้โดนหมาป่าอัดซักกระเด็นมาข้างนอกเลยจากนั้นก็ตัดมายังสถานที่ที่ผู้คนรวมตัวกันอยู่ในที่ปลอดภัยฮะแล้วก็ได้มีไส้ถังขับมอเตอร์ไซค์มากับอ่ายู่อ่างนะฮะพอเจ๊มาถึงเนี่ยเจ๊ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นโจหมินก็ได้อธิบายให้ฟังว่ามันมีอสูรอยู่แถวนี้แล้วก็มีเพื่อนร่วมชั้นของตัวเองเนี่ยสู้กับมันอยู่ซึ่งเจ๊ไส้ถังก็แปลกใจอะฮะเพราะที่นี่มันเป็นที่ที่พระเอกเนี่ยหมายถึงพระเอกในชื่อปลอมนะฮะได้ส่งตำแหน่งให้เธอนั่นเองเธอก็เลยรีบมาเลยแล้วพอตัดมายังพระเอกก็เหมือนจะแย่แล้วอะฮะซึ่งเจ๊ไส้ถังเองเนี่ยก็ได้วิ่งมาช่วยไว้ทันพอดีและพอมองไปที่พระเอกก็เหมือนจะอ่าจำพระเอกได้ในตอนเด็กอะฮะประมาณว่าเจ๊คนนี้เนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่แล้วก็ไอ้พวกเด็กหัวเกรียนเนี่ย <laughs> ได้ไปแอบดูเจ๊อาบน้ำนั่นเองว่าแต่เจ๊ก็เด็ดไม่เบาเลยนะเนี่ยเหมือนมีใครมาแอบดูฉันอาบน้ำเลยฮะนั่นไงไอ้พวกเด็กกระโปก <laughs> ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้รีบหนีทันทีฮะและก็ตัดมายังปัจจุบันเจ๊ก็ได้บอกให้พระเอกเนี่ยรีบหนีไปเลยพอวิ่งหนีไปแล้วเนี่ยยูอ่างก็ถามว่านั่นใครอ่ะเจ๊ก็ได้บอกว่าคนที่นายจะได้ต่อสู้ด้วยไงล่ะยูอ่างก็แซวแหละฮะว่าหมอนั่นวิ่งเร็วซะด้วยไม่แปลกที่จะได้เป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนแต่เจ๊ก็บอกว่าอย่าเพิ่งสนใจตอนนี้เลยเราควรที่จะโฟกัสกับหมาป่าซะก่อนเพราะหมาป่าตาเดียวปกติมันไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้ จากนั้นเจก็ได้โทรไปหาสมาคมของตัวเองฮะให้มาที่นี่เพื่อจัดการกับมันและก็บอกให้ฝานโม่เนี่ยมาด้วยเพราะใช้เวทสายฟ้าได้นั่นเองจากนั้นก็ตัดมายังพระเอกที่กำลังปลอมตัวเป็นฝานโม่เพื่อไปจัดการกับหมาป่านั่นเองใส่ผ้าปิดปากกับฮูดคลุมหัวทุกคนก็จะไม่ได้แล้วอ่ะแปลกแฮะพอมาถึงเฟยซี่ก็ได้สงสัยในตัวพระเอกฮะเพราะพระเอกเนี่ยเป็นคนส่งตำแหน่งไปให้พวกเขาแต่กลับมาช้าซะเองเหมือนจะถูกจับทางได้แล้วฮะตอนนี้ซึ่งหัวหน้าเองก็ได้บอกกับพระเอกว่านายน่ะอย่าไปทำอะไรแปลกๆซะล่ะเพราะหมาป่าตัวนี้น่ะเป็นอสูรระดับสูงมันสามารถฆ่าทุกคนได้ตลอดเวลาอย่าประมาทเชียวพอพูดเสร็จพระเอกก็ได้เริ่มยิงเวทสายฟ้าไปที่หมาป่าทันทีแต่ก็เหมือนจะไม่ได้ผลแถมยังทำให้หมาป่าเนี่ยโกรธเป็นตัวแดงอีกด้วยโดยความที่มันแปลกเกินไปเนี่ยที่ยังไม่ตายอะฮะจากเวทสายฟ้าหัวหน้าก็ได้เรียกสภาเวทให้มาช่วยในการต่อสู้ครั้งนี้ทันทีเพราะมันน่าจะเกินขีดจำกัดของทุกคนนั่นเองจากนั้นหมาป่ามันก็ได้พุ่งหัวออกจากน้ำแข็งได้เจก็ไม่รีรอฮะที่จะให้ยู่หว่างเนี่ยแช่มันอีกรอบแต่ก็เหมือนจะทำไม่ได้ฮะเพราะหมาป่าตัวนี้มันพัฒนาไปอีกขั้นนั่นเองจนมีเขาเนี่ยโผล่ออกมาที่หลังแล้วซึ่งหมาป่าพัฒนาถึงขั้นนี้พวกเขาเรียกมันว่าเจ้าป่านั่นเองจอบอตอนที่เก้าตอนที่สิบในขณะที่หมาป่ากำลังวิวัฒนาการอยู่ลี่เหวยเจี้ยก็ได้กลัวฮะเลยบอกให้หัวหน้าเนี่ยสั่งให้ทุกคนถอยก่อนดีกว่าแต่แน่นอนฮะว่าหัวหน้าไม่ยอมถอยเพราะว่าถอยไปหมาป่าต้องอาละวาดแน่และทำให้ผู้คนรอบๆเนี่ยต้องตายเป็นแน่หัวหน้าเนี่ยเลยตัดสินใจใช้แผนโจมตีหมาป่าแบบทีมเวิร์คครับโดยให้เฟยซี่เนี่ยแล้วก็เสี่ยวเขอนะฮะเตรียมใช้เวทป้องกันหากมันหลุดออกมาได้และเจ๊ไส้ทางเองก็ได้บ่นว่าเวทน้ำแข็งของตัวเองเนี่ยมันจับไว้ไม่ได้ฮะโดยท่าทีที่ไม่ดีแล้วเนี่ยหัวหน้าก็ได้ปล่อยเวทไฟขั้นสามโจมตีหมาป่าทันทีโดยการโจมตีครั้งนี้จนมันระเบิดเนี่ยหมาป่าก็ได้รับ damage จนกระเด็นออกไปเลยฮะพอลี่เหวยเจี้ยจะบอกว่าหัวหน้านั้นเจ๋งชิบหายเลยยิงไฟครั้งเดียวมันตายเท่านั้นแหละฮะหมาป่าก็ได้ลุกขึ้นอีกครั้งแล้วก็ได้โจมตีไปยังเขาทันทีแต่ยังดีที่เซี่ยวเขอนั้นได้ใช้เวทน้ำปกป้องเอาไว้ทันทุกคนก็ได้แยกย้ายไปยังจุดต่างๆเลยและด้วยท่าทีที่ไม่ดีมากขึ้นเนี่ยเพราะหมาป่ามันทะลุโล่น้ำออกมาได้พระเอกก็ได้อุ้มเสี่ยวเคอนะฮะออกไปทันทีเพื่อให้หัวหน้านั้นใช้เวทไฟอีกครั้งนั่นเองแต่ก็เหมือนจะไม่เป็นผลอีกเช่นเคยเฟยซี่ก็ได้พยายามปกป้องหัวหน้าด้วยการสร้างเสาหินมาบังมันเอาไว้นั่นเองเสี่ยวเคอเองก็ได้ใช้เวทน้ำปกป้องเช่นกันแต่เหมือนครั้งนี้มันจะล้มเหลวไปเลยอะฮะแบบว่าไม่ว่าทุกคนจะพยายามเท่าไหร่มันก็เหมือนจะหยุดหมาป่าตัวนี้ไว้ไม่ได้เลยจนในที่สุดหัวหน้าก็ได้โดนโจมตีเข้าเต็มๆพระเอกก็ได้กำหมัดนะฮะแล้วก็ได้ใช้เวทสายฟ้าตัวเองเนี่ยโจมตีรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าคำรามโดยการโจมตีเวทระดับสองของพระเอกก็ได้จับหมาป่าไว้ได้ทันทีแบบว่าทุกคนเนี่ยก็อึ้งไปเลยอะครับที่พระเอกใช้เวทสายฟ้าระดับสองได้แต่ไม่ใช่เวลามาอึ้งตอนนี้เพราะว่าทุกคนต้องมาช่วยหัวหน้าก่อนในระหว่างที่พระเอกนั้นจับหมาป่าอยู่ทุกคนก็ได้หมดหวังเลยฮะแถมพวกสภาเวทเองก็ยังมาช้าอีกประมาณว่าทุกคนต้องตายแน่เลยเซียวเขอก็ถึงกับน้ำตาไหลทันทีเลยแต่ทันใดนั่นเองก็ได้มีคนใช้เวทน้ำระดับสูงเรียกคืนน้ำออกมาจึงทำให้หมาป่าเนี่ยอ่อนแรงทันที ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าหยางนั่นเอง เป็นคนในกลุ่มสภาเวทที่ใช้เวทน้ำได้นะฮะ มาถึงก็ได้ชมพระเอกก่อนเลยว่าหนุ่มน้อยนายทำได้ดีมากเลยนะ ต่อจากนี้ฉันจะต่อแล้วล่ะนะ จากนั้นเขาก็ได้วิ่งไปหาหมาป่าแบบเท่ๆเลยฮะ มาฉากเดียวนี้แย่งซีนพระเอกตรูไปเลยอ่ะ <laughs> พายุหมุน โดยการโจมตีท่านี้จึงทำให้หมาป่านั้นตายทันทีโหดสุดๆเลย ซึ่งพระเอกเนี่ยยังมีหน้ามาถามอีกว่ามันตายหรือยังอ่ะ แน่นอนว่ามันตายแล้วครับ และมันก็ได้มีแสงสีเข้มกว่าอสูรตัวอื่นๆเนี่ยเข้ามาในจี้พระเอกอีกเช่นเคย พระเอกก็ได้วิ่งมาถามอีกว่าเวทคุณนี้สุดยอดเลยนะ จัดการมันได้ในพริบตาเลย หนุ่มน้อยเองก็เจ๋งไม่แพ้กันเลยนะในอนาคตนายอาจจะเป็นเทพได้แน่ๆเลย แบบว่าต่างคนต่างชมอะฮะ พอมาถึงกลุ่มสมาคมก็ได้บอกว่าพักนี้อสูรมันปรากฏตัวไปซะทุกที่เลยนะ ในเมืองยังไม่เว้นเลย ซึ่งนายอย่างเนี่ยก็ได้บอกว่าพวกเรานั้นกำลังหาสาเหตุอยู่ อาจจะรู้สาเหตุในเร็ววันนี้แหละนะว่าทำไมอสูรมันถึงปรากฏตัวบ่อยนักในช่วงนี้ ว่าแต่ไอ้หนุ่มน้อยเนี่ยมันใช้เวทสายฟ้าเนี่ยมันเข้ามาในกลุ่มได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย หัวหน้าก็ได้บอกไปว่าตอนประกวดนั่นเอง ทุกคนก็ขำเฉยเลย วัดอย่างงง แล้วก็ตัดมาในขณะที่พระเอกนั้นกำลังเดินมาแบบหลบๆซ่อนๆฮะ แล้วก็ได้กระโดดข้ามกำแพง ไม่ทันไรก็มีหญิงสาวคนหนึ่งฮะเรียกพระเอกซะงั้น ชิบหายแล้วตรู ซึ่งเธอคนนั้นก็คือโจหมินนั่นเอง โดยเธอก็ได้มาขอบคุณพระเอกที่ได้มาช่วยยายของเธอเอาไว้นั่นเอง เดี๋ยวนะ ขอบคุณที่ถึงกับกอดกันเลยหรือไงเนี่ย <laughs> นุ่มนิ่มแถมยังหอมอีก ขอบคุณนะที่ช่วยทุกคนเอาไว้อะขอบคุณจริงๆ <laughs> ร้องไห้ด้วยพระเอกก็ได้โชว์เท่ไปเลยฮะ ไม่ร้องไม่ร้องนะเด็กดี แล้วก็ตามมายังดาดฟ้าพระเอกก็ได้ดูที่จี้ของตัวเอง ว่ามันพัฒนาขึ้นหรือยังพอมันมีแสงเปล่งออกมาก็ได้รู้ว่าพลังเวทของตัวเองนั้นมันได้พัฒนาขึ้นแล้ว เวทไฟที่ไปถึงขั้นสามแล้วก็เวทสายฟ้าไปถึงขั้นสามอีกอะประมาณว่าตอนนี้พระเอกรู้แนวทางแล้วฮะว่าจัดการ monster ตัวใหญ่เนี่ยจะได้ค่าประสบการณ์เยอะที่สุด ในที่สุดก็ก้าวข้ามขั้นนี้ได้สักที เยี่ยมไปเลย แล้วก็ตัดมายังในวันถัดมาฮะในตอนเย็นพระเอกก็ได้พาน้องสาวนั้นมาชมวิว และก็ได้มอบเงินสู่ขอ เฮ้ยไม่ใช่ มอบเงินให้น้องสาวเนี่ยเอาไปหยิบจ่ายใช้สอยแบบว่าซื้อทุกอย่างได้เลยนะ หรือไม่ก็ซื้อกระโปรงสั้นๆยิ่งดีเลยทุย ซึ่งน้องสาวเองก็เหมือนจะไม่ได้อยากได้สักเท่าไหร่ฮะ พระเอกก็แซวไปงั้นแหละ แต่น้องสาวเองก็เหมือนจะไม่อยากได้เงินสักเท่าไหร่ พระเอกก็แบบว่าเอาไปเหอะ เพราะพี่เป็นจอมเวทนะ แค่เงินน่ะหาได้สบายๆอยู่แล้ว และน้องสาวก็ได้บอกข่าวกับพระเอกด้วยว่าตัวเองนั้นปลุกธาตุเวทได้แล้วนะ ซึ่งธาตุที่ปลุกได้นั่นคือธาตุขาว มันเป็นเวทธาตุรักษานั่นเอง แต่พระเอกก็แปลกใจฮะว่าปลุกได้ยังไง เพราะการปลุกมันจำเป็นต้องมีสายเลือดของธาตุนั้นๆด้วยนะ แต่น้องสาวก็เหมือนจะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ น้องสาวก็ยังบอกอยู่ว่าตัวเองนั้นจะพยายามฝึกให้ได้เจ็ดดาวไวๆเพื่อจะได้อยู่เคียงข้างพี่ชายไงล่ะ น่ารัก ผมเนี่ยยอมให้เป็นบทนางเอกเลยอะจอบอตอนที่สิบ วันนี้เป็นวันดีไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เขียวไปซะหมดแต่พอมองลงมาที่พระเอกกับเซียวหาวเซียวหาวก็ได้บ่นว่าเวลามันช่างผ่านไปเร็วซะเหลือเกินซึ่งตอนนี้พระเอกก็อายุครบสิบแปดปีแล้วนั่นเองซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ถามกับเซียวหาวว่านายได้ลงทะเบียนเข้ามหาลัยหรือยังเซียวหาวก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ได้ลงซะงั้นแต่ก็สงสัยว่าทำไมถึงมาถามเรื่องนี้ทั้งที่ตัวเองเนี่ยหรือพระเอกเนี่ยมีเรื่องที่ต้องคิดไม่ใช่หรือไงเรื่องการต่อสู้กับตระกูลตาแก่ใกล้เข้ามาแล้วนะซึ่งพระเอกเองก็เหมือนจะเพิ่งคิดได้เฉยลืมได้ไงเนี่ยแถมเซี่ยวหาวก็บอกว่าตาแก่นั่นจัดการแข่งซะใหญ่โตเลยนะแบบว่ามีแขกมางานเยอะมากมีแต่คนสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยพระเอกก็บอกไปว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากประกาศให้ทุกคนให้แขกทุกคนที่มางานได้รู้ว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยใช้เวทได้แข็งแกร่งแค่ไหนประมาณว่าอยากอวดนะครับ <laughs> จะได้อวดจริงหรือเปล่าเนี่ยจากนั้นครูถังก็ได้เดินมาหาพระเอกและก็บอกให้พระเอกเนี่ยไปพบผอที่ห้องแต่พระเอกก็อ้างว่าจะไปหาครูถังพอดีเลยอ่ะพระเอกก็บอกกับครูถังไปเนี่ยว่าจะไปหาที่พักของครูนะคืนนี้เนี่ยเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลเรื่องเวทไฟนั่นเองเซี่ยวหาวที่ได้ยินเนี่ยก็ถึงกับเบิร์ดสิฮะ <laughs> ไม่รู้จะไปถามเรื่องเวทไฟจริงหรือเปล่าผมก็คิดเหมือนเซี่ยวหาวนั่นแหละตัดมาในห้องผอผอก็ได้ถามกับพระเอกว่าเธอรู้เรื่องการต่อสู้ครั้งนี้หรือยังซึ่งพระเอกก็บอกไปว่ามันก็แค่งานเลี้ยงวันเกิดของยู่อ่างก็เท่านั้นเองเพิ่มเติมก็แค่เชิญแขกเข้ามามากมายเพื่อมากินข้าวฟรีในงานอ่ะแต่ผอเองก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันเกี่ยวข้องกับพื้นที่ใต้ดินซึ่งพระเอกเนี่ยก็นึกขึ้นได้อะฮะว่าพื้นที่ใต้ดินเนี่ยมันเป็นที่ที่หมาป่าที่ได้จัดการในคราวที่แล้วเนี่ยผุดขึ้นมาแถมมันยังดูดซับพลังจากพื้นที่ใต้ดินนั่นจนเกือบจะกลายร่างสำเร็จพอคิดเสร็จผอก็ได้อธิบายเกี่ยวกับพื้นที่แห่งนั้นว่าเมืองของเราเนี่ยมีวัฒนธรรมหนุ่มสาวที่เจริญเติบโตและนำคนที่แข็งแกร่งที่สุดในวัยสิบแปดปีเนี่ยมาประลองกันซึ่งจะตัดสินให้คนชนะเนี่ยมีสิทธิ์ไปที่พื้นที่ใต้ดินนั่นเองโดยพื้นที่แห่งนั้นที่ลงไปเนี่ยจะสามารถพัฒนาพลังเวทของตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดนั่นเองแบบว่าสนับสนุนคนที่เก่งอยู่แล้วให้เก่งขึ้นไปอีกอะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วพอมามองในมุมมองของโรงเรียนเนี่ยพระเอกก็คือคนที่เป็นตัวแทนเด็กที่เก่งที่สุดนั่นเองซึ่งมองในแง่มุมของฝั่งตาแก่ที่รวยมากๆเนี่ยแต่แก่ก็คิดว่าโรงเรียนมันก็เป็นแค่ขยะเท่านั้นเองก็เลยคิดว่าจะนำพระเอกเนี่ยมาเป็นตัวตลกแล้วก็ให้ลูกชายเนี่ยแสดงการโชว์พลังให้แขกดูประมาณว่าเป็นการวางแผนทุกอย่างเตรียมเอาไว้แล้วครับงงชิบหายแล้วก็ตัดมายังบ้านของตระกูลมู่ตาแก่ก็ได้คุยกับมู่หนิงที่เป็นลูกสาวของตัวเองเนี่ยว่ายูอ่างเนี่ยเป็นเด็กที่รับมาเลี้ยงไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่เขากลับขยันปฏิบัติดี และซื่อสัตย์ต่อตระกูลของเรามาโดยตลอดก็เลยคิดว่าในอนาคตเขาเนี่ยอาจจะเป็นมือขวาที่ดีของลูกก็ได้นะซึ่งมูหนิงก็แปลกใจทำไมต้องทำการประลองใหญ่โตสักขนาดนี้ด้วยแต่แกเนี่ยก็ถามกลับเลยว่าทำไมต้องกังวลด้วยล่ะแม้ว่าโมฝานจะเป็นที่หนึ่งของโรงเรียนแต่พอมาเทียบกับยู่อ่างเนี่ยเขาโดดเด่นสำหรับตระกูลของเรามากก็เลยคิดว่าจะจัดแบบเล็กๆไม่ได้ซะแล้วจึงจัดแบบใหญ่ๆเลยแบบเบิ่มๆคือเรือพอตาแก่บ่นไปสักพักเนี่ยมู่หนิงก็ถึงกับรำคาญแล้วก็เดินหนีไปเลย <laughs> แบบว่าอวยอวยชิบหายเลยไม่สนใจลูกสาวเลยอะไรวะเนี่ยลูกสาวแท้ๆแล้วเนี่ยแล้วก็ตัดมาในตอนค่ำพระเอกก็ได้มานั่งจิบเอ่อจิบจิบเบียร์หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ได้มองไปยังบริเวณบ้านของตาแก่เนี่ยแต่ไม่ทันไรมูหนิงก็ได้เดินมาเจอพอดีพอถามว่ามาได้ยังไงเนี่ยมูหนิงก็บอกว่าน้องสาวของพระเอกน่ะเป็นคนบอกมาว่าพระเอกอยู่ที่นี่และพอเธอได้นั่งลงเนี่ยก็ได้บอกให้พระเอกหนีไปซะเพราะว่าการแข่งกับยูอ่างน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะชนะได้ง่ายๆเขาน่ะปลูกธาตุเวทน้ำแข็งได้เจ็ดดาวตั้งแต่อายุครบเจ็ดขวบแต่พระเอกก็ไม่ยอมง่ายๆครับเพราะว่ามันไม่ง่ายเลยที่ตัวเองจะมาถึงจุดจุดนี้ได้โดยไม่มีพ่อพ่อของฉันน่ะทำทุกอย่างทั้งเรื่องขอเข้าโรงเรียนเป็นเสาหลักของครอบครัวพ่อน่ะมีจิตใจดีอบเอื้อตั้งแต่แต่งงานใหม่มาเขาก็ไม่ได้มีปัญหากับลูกสาวติดของแม่ใหม่เลยเขาดูแลฉินเชื่อมาโดยตลอดอย่างดีและพอย้อนกลับไปในอดีตพ่อของพระเอกก็ยอมก้มหัวขอโทษแทนพระเอกอะฮะแบบว่าตาแก่เนี่ยก็เตะแล้วก็ทำร้ายร่างกายไม่หนำซ้ำยังไปด่าอีกว่าคิดว่าจะให้ลูกของแกน่ะมาแต่งงานกับคนรวยๆแล้วจะสบายขึ้นหรือไงแล้วก็แกถ้าเกิดมาอยู่ต่อหน้าลูกสาวฉันอีกแล้วก็ฉันจะเล่นงานแกให้หนักเลยด้วยคำนี้เลยฝังใจพระเอกมาตั้งแต่เด็กเลยอะครับเป็นผมผมก็แค้นมากเลยนะถ้ามีคนมาดูถูกแบบนี้นะจากนั้นพระเอกก็ได้ถามกับมูหนิงว่าได้ยินแบบนี้แล้วยังจะให้ฉันหนีอีกหรือไงซึ่งมูหนิงก็เงียบไปเลยเหมือนกับว่าเข้าใจความรู้สึกของพระเอกเป็นอย่างดีอะครับและก็ตัดมายังตอนเช้าแขกก็ได้เริ่มมางานกันเยอะขึ้นซึ่งพอพระเอกเดินมาได้สักพักก็ได้ทักไส้ถังเหมือนกับสนิทกันเลยอะเจที่ได้ยินก็โกรธเลยและก็บอกให้พระเอกเนี่ยอย่าทำตัวสนิทสนมกับตัวเองให้มากนักได้ไหมที่เรียกแบบนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ <laughs> พระเอกมันคิดไปเองว่าตัวเองเนี่ยปลอมตัวและอยู่ในแบบสมาคมอยู่ฮะซึ่งก็ได้แก้ตัวไปว่าอย่าใส่ใจเลยพี่คนกันเองคนกันเองและพอพระเอกเดินจากไปเนี่ยเซียวเขอที่เห็นแผ่นหลังนั่นก็คุ้นๆนะเหมือนว่าเคยเจอที่ไหนมาก่อนเฟยซี่ยังก็คิดด้วยนะฮะว่านั่นเป็นฝานโม่หรือเปล่าแต่ก็มีแค่อาเจเนี่ยเถียงกลับไปว่ามันไม่ใช่อย่างแน่นอนคนแบบนี้จะไปเก่งระดับนั้นได้ไงเดี๋ยวก็รู้กันเจจากนั้นพระเอกก็ได้มากินข้าวเฉยเลยไม่ทันไรหัวหน้าจางคงเนี่ยก็ได้มาทักพระเอกว่าในเวลาแบบนี้ยังมีอารมณ์มากินข้าวอีกหรือไงเนี่ยก็มันของฟรีอะพี่ผมไม่กินได้ไงมันก็เสียเปล่าเด้ซึ่งจางคงเนี่ยก็ตื้อให้พระเอกไปเข้าหน่วยของเขาอะครับแต่พระเอกก็ไม่ไปซึ่งก็ได้ให้เหตุผลไปว่าตัวเองเนี่ยเกลียดป่าเขานั่นเองและพอกินไปได้สักพักเพื่อนๆก็ได้เดินมาหา ซึ่งพวกเขาเนี่ยบอกว่ามาเป็นกองเชียร์ให้พระเอกซะงั้นในการต่อสู้ครั้งนี้นะฮะแบบว่าพระเอกก็บอกมันไม่สำคัญหรอกนะไปอวยพรในวันเกิดยู่อ่างกันดีกว่าปะจากนั้นกลุ่มพระเอกก็ได้เดินมาเจอตาแก่ที่กล่าวอวยพรในงานนะครับว่ายู่อ่างเนี่ยจะเป็นมือขวาของตระกูลคนต่อไปเขาจะช่วยลูกสาวของผมโมหนิงให้อนาคตเป็นไปได้ง่ายขึ้นเกี่ยวกับตระกูลนะนะและอีกอย่างก็จะมีการจัดการแข่งขันขึ้นเพื่อฉลองวันเกิดให้ทุกคนดูอีกด้วยจอบอตอนที่สิบเอ็ดตอนที่สิบสองก็มีรถลายอาทหารขับมาที่สนามประลองซึ่งคนที่ขับมาก็คือหัวหน้าสมาคมนั่นเองซึ่งในตอนนี้กำลังเริ่มการต่อสู้ขึ้นนะฮะจากนั้นยู่อ่างก็ได้เดินออกมาแบบอุปกรณ์ครบทุกอย่างแต่พระเอกตรูเนี่ยไม่มีอะไรเลยและต่อมาตาแก่ก็ได้กล่าวเปิดงานจากนั้นทั้งคู่ก็ได้จับมือกันแบบว่าแค่จับมือมันก็เดือดแล้วอ่ะมีน้ำแข็งแล้วก็ไฟมาปะทะกันและต่อสู้จะเป็นยังไงล่ะเนี่ยยูอ่างเองก็ได้ขู่พระเอกไปว่าแกได้นอนโรงพยาบาลแน่สามเดือนน่ะพูดเป็นเล่นใครกันแน่ที่จะได้นอนน่ะและพอทั้งคู่ได้เดินไปประจำจุดเนี่ยแต่แก่ก็บอกว่าการต่อสู้เริ่มได้ยูอ่างก็ได้เปิดก่อนเลยฮะด้วยท่าพื้นน้ำแข็งซึ่งพระเอกก็ได้ใช้เวทไฟทำเปลวเพลิงป้องกันไม่ให้น้ำแข็งเนี่ยลามเข้ามาหาตัวเองได้แต่พอพระเอกโจมตีกลับไปยูอ่างก็หลบได้แบบสบายๆเช่นกันแต่พระเอกก็แปลกใจอะครับว่าทำไมมันเคลื่อนที่เร็วจังเลยจัดไปอีก สองสาม ลูกแต่ก็หลบได้เช่นเคยซึ่งสาเหตุที่หลบได้เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่ายูอ่างนั้นมีอุปกรณ์เวทมนต์ที่ช่วยในการเคลื่อนที่กับพื้นดินได้เร็วขึ้นนั่นเองนี่โกงกันอีกแล้วอ่ะและจากนั้นยูอ่างก็เหมือนจะใช้ไม่ตายเลยโดยการใช้เวทพายุหิมะที่เป็นเวทระดับสามพระเอกเองก็พยายามที่จะป้องกันแต่ว่าไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ก็เหมือนจะสู้เวทของยูอ่างไม่ได้เลยจากนั้นก็ทำให้ไฟของพระเอกนั้นดับลงหิมะเนี่ยก็ได้เริ่มจับไปทั้งทั่วสนามครับและพระเอกก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็พยายามไล่ดาวให้ครบเจ็ดดาวอีกรอบจนสำเร็จก็ได้มีไฟลุกขึ้นมารอบตัวเลยซึ่งหัวหน้าสมาคมเนี่ยก็คิดว่ามันคุ้นๆนะเหมือนไฟของตัวเองเลยซึ่งมันเป็นเวทระดับสามนั่นเองยูอ่างที่เห็นท่าไม่ดีก็จะหนีละฮะก็แบบว่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเอ๊ะเดี๋ยวนะและไฟก็ได้เริ่มระเบิดเป็นวงกว้างทันทีแต่ว่ากองเชียร์เนี่ยก็เหมือนจะไม่เป็นไรพอไฟได้ดับลงยูอ่างก็นอนเป็นหมาเลยอ่ะทุกคนก็ชมพระเอกเนี่ยว่าเจ๋งมากเลยใช้เวทระดับสามได้ภายในระยะไม่กี่ปีแต่พอตัดมาที่ยูอ่างเองก็ปรากฏว่ามันทำ damage ไม่ได้เลยเพราะว่ายูอ่างใส่อุปกรณ์เวทที่เป็นเกราะทั้งตัวเลยโดยเหตุผลนี้หัวหน้าจางคงก็ได้บอกให้พระเอกเนี่ยรีบยอมแพ้ทันทีเพราะกลัวว่าถ้าฝืนสู้ต่อไปนายได้ตายแน่ซึ่งยูอ่างเนี่ยก็ดูถูกพระเอกจนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับว่าพ่อนายก็แค่คนขับรถธรรมดาธรรมดาแถมทำอะไรไม่เป็นสักอย่างด้วยคำพูดที่ยูอ่างพูดแบบนี้เนี่ยพระเอกก็กัดฟันเลยฮะแบบว่าแค้นมากเลยตอนนี้เพราะได้นึกถึงเรื่องในอดีตที่ได้นั่งกินข้าวกับพ่อตัวเองอย่างมีความสุขและก็ได้พูดไปว่าคนอย่างนายเนี่ยจะ